ครับสวัสดีครับพี่น้องปกปลายสุขุทุกคนครับ พอกับบ่าวสกลหลงท่งอีกแล้วครับ อยู่ตลาดนัดอำเภอเขื่องในครับผมกับเช้าวันพุธนะครับ มื้อนี้เป็นเช้าของตลาดนัดอีกแล้วครับผม เบิ่งบรรยากาศตลาดนัดยามเช้าครับ พี่น้องเอาปลามาขายครับพี่น้อง อันนี้เป็นปลากดครับผม
แม่นจ้ะปลากด
สดๆเลย
ปลากด
ปลาปู กุ้ง ตลาดโซนปลาครับผมอำเภอเขื่องใน เมืองบรรยากาศนะครับผม อยู่ตลาด นัดอำเภอเขืองในครับผม
ปลาค่ะเลย
ได้ได้สามกิโลร้อย
ได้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 ขายโลเนี่ยขอจะทิ้งหมองว่าง
เอาขายกับขายกัน
แม่นแม่นแม่นโอ้ยก็ขายนั่นล่ะ
ได้ได้ได้ขายตัวมาขายเนาะจะเมียเห็นอย่างเนาะ
มีหอยครับมีปลา มื้อนี้เป็นปลากดเด้อพี่น้องปลากดปลาขาวปลาขาวน้อยๆ มื้อนี้บ่ค่อยเห็นปลานางมื้อนี้ กุ้งก็หลายครับ ปลาขาวสอย
แค่นะก็ก็สิเอา
มื้อนี้สังเกตบ่ค่อยเห็นปลานางเนาะแม่เนาะ
อ๋อปลานั่ง
เซาขึ้นแล้วบ่
คุณเพิ่นซื้อไปทั้งคุณแม่ค่ะเพิ่นซื้อไปแล้ว
โอ้ ซุมนัดก่อนคือจั่งหลายๆ
นี่ก็เอิ้นปลานางคือกันได้นี่
อืม
ปลานางปลาเสียม
ปลานาง เที่ยวก่อนมันหลายแรงเด้แม่
แม่น
มันเซาขึ้นแล้วบ่
มันเป็นมังหวดตัว
เฮ็ดหยังล่ะล่ะ
กินปลาโดด
โอ้ปลารดปลาเสื่อม เลยมาทางใดน้อทาง ปลาครับผมเส้นนี้เป็นปลาล้วนๆเลยครับตลาดนัด อยู่ข้างทางครับผมนี่ข้างถนนเส้น เส้นอุบลเขื่องในเด้อครับเด้อ
หอยปูปลาจ้ะ
อยู่ติด ปลาเด้อครับ เส้นนี้เป็นถนนเส้นขายปลาล้วนๆเลยครับ
คุณคือยังนี่
คุณไปซื้อซอยแน่พุ่น ปลาแผงงามๆจ้าปลาคอปลาสา
อะไร
มีฮอดเนื้อปลาตองเด้อพี่น้อง
เออเนี่ยปลาตองเก้าบาท
บริการขูดให้แล้วเรียบร้อย
สามอันห้าสิบ
มีใส่มีพุงครับ
ไก่ปลาเก้าบาทสามอันห้าสิบ
โอ้ สลิดก็มีครับ ปลาล้วนๆครับพี่น้อง ปลาดุกแพปลาดุกนา ปลาคอตัวใหญ่ๆ ใหญ่คักเว้ย สุดยอดแฮะ โอ้ปลาเข็งก็มีครับพี่น้อง ปลาเข็งก็ใหญ่คักโอ้ยมาแต่ไสเด้ มีฮอดปลาไหล ผักกระเดา โอ้ปลาย่างรุ่นนี้งามเลย
ปลาย่างนี่
สวยมากเลยแม่
อืมสวยมากเลย
ใหญ่มากเลย แกงกำลังได้เนื้อ
เอาอันนี้หกร้อยหกสิบ อันนี้เจ็ดร้อยกว่า
มีปลาปีกใหญ่ครับ
เจ็ดร้อยสามสิบหกบาท ปลาหักกล้วย
ปลาหน้ากล้วยปลานาง
ก็สามร้อยสามก็สองโลสาม แม่เจ้าเบิ้งเด้อนี่เด้อขอสิไลให้เจ้าเบิ้งเด้อ
ปลานางล้วนๆเลยครับ
โอ้โห สองจุดสามคูณสองร้อย ไปสามร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบ